สวัสดีครับวันนี้ธีร์เกรท
จะมา บอกบัตรนะว่าเมื่อวานกับวันนี้พี่ไปทำอะไรมาบ้าง
เออที่ยี่สิบแปดไปทำอะไรมาครับ
ไปรับบัตรอันนี้
วุฒิบัตร เกียรติบัตร
เกียรติบัตรให้กับ โรงเรียนยอแสพิจิตร
ไม่ใช่โรงเรียนยอแซฟพิจิตรมอบเกียรติบัตรให้
กับ
ให้กับใคร
บัณฑิตน้อยแล้วก็ เด็กดีศรียอแซ
อ่ะตามองกล้องดิสิ ต้องมองกล้องดิสิ
และนี้จบไปแล้วนะเรื่องนี้
อ่าจบไปแล้วเรื่องนี้อ่าวันนี้มาพูดถึงวันที่
นี่แล้วก็อันนี้ก็คือดอกไม้ที่ไปรับมาเมื่อวานนี้
หรอ
คุณครู
ดอกเขาเรียกดอกอะไร
ดอก
ดอกสแตติก
ดอกสแตติก
อ่าวันนี้วันที่
ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์วันสุดท้ายของ
เดือน
วัน
วันสุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์
เดี๋ยวก็ไปวันเกิดพี่วันที่เท่าไหร่เดี๋ยวจะให้ดู
วันเกิดพี่เหรอ
วันที่เท่าไหร่
วันที่
อย่าบอกสิ อย่าสิแล้วไม่ให้ ดูน้ำถ้าเมื่อกี้ไม่ให้ดู
อ่ะนั่งลงหัวขาดละ
แล้วก็
วันนี้นี่วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์
วันนี้วันเกิดพี่วันที่สิบมีนาคม
โอเครู้แล้ววันเกิดพี่วันที่สิบมีนาคมมารู้แล้วเรามาคุยกันเรื่องวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์
เฮ้ยผิดแล้วเนี่ย
ผิดแล้วเหรอ หนึ่งปีมีกี่วันรู้ป่ะ
หนึ่งปีมีสิบสองเดือนหนึ่งเดือนมกราคม
อ่ะ
สองเดือนกุมภาพันธ์สามเดือนมีนาคมนายต้องเปิดปฏิทินให้ดูด้วย
อ่า หนึ่งนี่นี่นี่หนึ่งหนึ่ง
มกราคม สองกุมภาพันธ์สามมีนาคม
สอง
เป็นหนุ่มมันเลยว่ะ
สี่เมษายน
หนุ่มเลยว่า
ห้าพฤษภาคม หกมิถุนายน เจ็ดกรกฎา
คม
คม แปดสิงหาคม เก้า
เก้า
กรกฎาคม
กอะนอกัน
กันยาย
น
น
กันยายนสิบ
สิบตุลาคม
สิบเอ็ด
พฤศจิกายน
สิบสอง
ธันวาคม
โอเคหนึ่งปีมีสิบสองเดือนและหนึ่งปีมีกี่วัน
หนึ่งปีมีสิ
หนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้า หรือสามร้อยหกสิบหกวัน
ถ้าเอามารวมกัน
ใช่เอาแต่ละเดือนมารวมกันใช่ไหมปีหนึ่งมีสิบสองเดือนตีว่าเดือนหนึ่งมีสามสิบวันสิบสองสามสามสิบหก ใช่ไหมก็สามร้อยหกสิบใช่ไหม
เอาไปเปิดเพลงมาเต้นกันเจ๊อยากเต้นอีกแล้ว
หรอ
ใช่
ไม่เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์นี่ไงยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์เนี่ยสี่ปีมีครั้งหนึ่งนะรู้เปล่า
โล
รู้เหรอ อ๋อ อ๋อเหรอโอ้แม่โบบอกเมื่อเช้านี้แล้วรู้ไหมว่าปีไหนถึงจะมีวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ ปีคริสตศักราชที่หารด้วยสี่ลงตัว อ่าปีนี้ปีคศอะไรคศอะไร
ไม่ใช่เดือนนี้กุมภา
อ้าวก็ปีนี้ไงปีนี้
แต่เพชรเทลมา
ฝนเทลงมาฝนเทลงมาเหรอร้องไงอ่ะ
โอนเทลงมาเทลงมาเทลงมา
อ่า
นี่อันนี้ก็คือ ปี
ปีสองพันยี่สิบหารด้วยสี่ลงตัว
ไม่ใช่
ใช่
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ใช่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่นี่นี่
กุมภา
ก็จะบอกให้ฟัง
อย่าบอกนะนอนสิเดี๋ยวเขาก็
อันนี้ปี
กาใส่ละประเพณี
รู้
โอเคพอปีนี้ปีพศ
ลาแผงเงียลาปะห้าหกสา
สอนห้าหกสาม
ม
สองห้าหกสามใช่ไหมปีคริสตศักราชอะไร
สอนห้าหกสอง
ไม่ใช่สองพัน สองพันยี่สิบ อันนี้นับตามศาสนาพุทธอันนี้นับตามศาสนาคริสต์
คิดก็คือโรงเรียนเกต
ใช่คริสต์โรงเรียนเกตใช่ไหม
อันนี้โรงเรียนไกด์ศาสนาพุทธ
อ่าใช่ เนี่ยดูสิไหมปีเดียวกันมันต่างกันเอามาลบกันได้ห้าสี่สาม ถ้าถ้าจะทำพศให้เป็นคศลบได้ห้าสี่สาม ถ้าจะทำคศให้เป็นพศบวกห้าสี่สาม ปีหนึ่งมีสามร้อย หกสิบห้า หรือสามร้อยหกสิบหกวัน ปีไหนมียี่สิบกุมภาพันธ์มียี่สิบแปดวันก็มีสามร้อยหกสิบห้าวันปีไหนมียี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ก็มีสามร้อย หกสิบหกวันโอเค วันนี้พิเศษไหม
ไม่
ทำไมไม่พิเศษล่ะสี่ปีมีครั้งหนึ่งนะ
ไม่ได้ ถ้าใครพูดแบบนี้เจ้าแม่เหล็กโยนใส่
เหรอเหล็กไม่ได้ดูดตาหรอกเพราะเหล็กตามันไม่ใช่เหล็ก
นี่เจ้าเทปใส ติดไว้ก่อนแล้วก็อันนี้โยนแล้วก็ใส่ตา
อ๋อเหรอ
ใช่
ไปโอเคจบยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ยัง
จบแล้ว
จบแล้วสวัสดีครับ
นี่เดี๋ยวจะถ่ายเป็นภาพอีกที
นั่นถ่ายเป็นภาพอีกทีหนึ่งอ่ะอ่ะ
เป็นรูปหลานนะครับอันนี้
อ่ะถ่ายดีๆ
คลิปหลานคลิปหลานนี่ก็
อ่ะมามาถ่ายรูปดีๆ
แต่พี่ เดี๋ยวจะเอารูปมาให้ดู ว่าเป็นรูปยังไง